อ่าทุกคนครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะตอนนี้ตุ๊กตาตุ๊กตุ๊กนะ
ตุ๊กตุ๊ก
จริงๆเรามีแล้วแต่ว่าเราจะมาเอาฟันมาชนกล้องทำไมเราเนี่ยโอ้ยผมตกใจเนี่ยทำไมเล่นอะไรกันน่ะ อืม นี่มันร้านคีบอ่าทุกคนตุ๊กตุ๊กนะ
ตุ๊กตุ๊ก
ที่เราไปเล่นที่ซียู
ใช่
ไม่มีอะไร
ไม่มียางมั้ง
อืมที่นี่มียางถึงสองเส้น
น่าจะ สองเส้นและอันตุ๊กตุ๊กที่นั่นจะเป็นลากนะ
น่าสนใจ ตู้ลาก
อันนี้เหลี่ยมนะ
แต่อันนี้น่าจะเป็นตู้เหลี่ยมนะทุกคน
ใช่ตุ๊กตุ๊ก
ความยากความง่ายบอกเลยต่างกันอันนี้คือตู้ท่าฉะนั้นจะใช้เหลี่ยมไหนพี่ชาร์ปตัวกลมๆอย่างนี้
ใช่
วิเคราะห์นี้
อือหือ อือหือ
ไม่รู้เนาะ นอกจากจะได้ลองคีบดูอย่างเดียวนะอ่ะลองเลยครับทุกคน
ลองคีบดูก่อน อ่า ลอง มา
นี่นะยางสองนะ ตู้ท่าแน่นอนแต่เหลี่ยมไหนอันนี้ไม่รู้
ต้องพาดคอกันแหละ
อ่ะ
โอ้แต่มันหมุนหมุนขวาเยอะเลย
โอ้แต่ยางดึงนะพี่จ๊าบ
ดึงดึงดึง
ดึงค่อนข้างหนืดเลยอ่ะ
หมุนขวาเยอะเลยอ่ะ
เออ
ต้อง ต้องตีขาอีกแล้วมั้ง
ตีอีกแล้วเหรอเอาอีกแล้วเหรอ
ตีขาก็ให้ดูสายไฟ
อ่า
ดูยางดูอะไรเป็นหลักนะ
อ่า
อ้าว
เมื่อกี้
อ้าว เป็นไรเมื่อกี้เป็นไร
งงอะไรไหม
หางง
อ่า
เดี๋ยวให้หยุดก่อน
แบตหมด
อ้าว
ผมไม่ยอมเปลี่ยนแบตนะ
เรา
แล้วตุ๊กตุ๊กก็ พลาดไป
พลาดไป
เออเมื่อกี้ไม่รู้ว่าเราจะได้เห็นท่าคีบตอนแรกหรือเปล่านะแต่ว่ามันลนมากแต่เข้าท่าด้วย
คัดไปก่อนนะใช่ เข้าท่าด้วยเข้าท่าเฉย
อ่า เออเข้าท่าแบบแปลกๆนะแต่ที่นี่ก็อย่างที่บอกว่าขาก็คงจะต้องเป็นแบบต้องใกล้ป่องเหมือนกันมะ
ใช้ป่อง
โยนเนาะ
เฮ้ย หมุนกลับมันหมุนกลับเกือบเข้า
ยังไงเออ เกือบเข้านะ
ตีตีต่อตีตี
อืมอืมอืม
มา
เอาละครับ โอ้ย
เออ อือหือออกไปนู่นเลย เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวแล้ว
อือห
เอาตีขาต่อ
ือ
ตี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 
ก็คือมันอาจจะคีบไม่ได้เหรียญเดียวแหละ
ใช
แต่ไม่แน่นะถ้ามันมียางสองเส้นอ่ะมันอาจจะหนืดนะแล้วมันอาจจะเข้าท่าทีเดียวเลยก็ไม่แน่นะพี่ชาร์ป
่ ก็ ไม่แน่ไม่แน่ ไม่มีอะไรแน่นอน
ใช่ไหม ไม่มีอะไรแน่นอนนะ
เอ้ยมันเลย
ยังยกด้วยอ่ะดูดิเฮ้ย
เฮ้ย อืมติดมุม
สวยไหมนอนสวยไหม
ติดมุมอ่ะ
ติดมุมไหวไหม
ใช่ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจเหรอลองสิ
อ่า
บางครั้งเราก็ต้องถ้ามันยังมีทางอยู่ใช่ไหมเราก็จะเขี่ยตุ๊กตาออกมาเองนะ
ใช่ อ่า
อ่าวิธีของพี่ช้างนี่คือส่วนมากนี่ถ้าไม่จนมุมจริงๆจะไม่เรียก
ไอ้จนมุมจริงๆก็ ไม่เรียกไม่เรียกพนักงานมาช่วยเคลียร์นะ
อ่า บางทีได้แล้วก็ยังจะกดลงไปเสียเงินอีกก็มี
<laughs> นี่เยอะ
อ่าคนแบบนี้นะ อืม
อึ๊บ
แต่อันนี้น่าจะจนมุมละ
น่าจะจนมุม
<laughs> งั้นก็
ก็
รอนะ
รอนะ
เดี๋ยวค่อยมาใหม่
ใช่
เดี๋ยวเขาก็ต้องมาจัดที่นี่จัดตุ๊กตาเร็วไม่ต้องกลัว
เร็วเร็วมาก
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเล่นตู้อื่นกันดีกว่าเดี๋ยวเรามานะทุกคน
ป่ะ โอเคป่ะ
พูดยังไม่ทันขาดคำ
อ่ะ เข้ามาแล้ว
ยังไม่ทันไปเล่นตู้อื่นเลย
เร็วเร็วมาก
นี่ เรียบร้อย
เรียบร้อย
แล้วเหลี่ยมดูเหมือนใกล้กับเดิมไหม ก็ไม่นะปกติ
ก็ไม่นะ
ขอให้เข้าท่าก่อน
ตีเดิมตี ใช่เข้าให้ได้ก่อน
อืม แตกต่างกับที่ร้านซียูเนาะ
จัดไป แตกต่าง กระดึบ
เฮ้ย ไม่แน่นะบางทีเราอาจจะไปทำท่าเรื่องมากเรื่องมากบางทีท่านี้อาจจะมาก็ได้นะ
ไม่แน่เหมือนกัน
ใครจะไปรู้นะ
เฮ้ยแต่ถ้าเอาสองขาเกี่ยวขาเออ
ใช่ผมคิดว่าอีกขาหนึ่งไม่น่าเกี่ยวเลยอะ
ต้องลอง
ตามความคิดผมนะ
ใช่ต้องลอง
ผมคิดว่าควรจะใช้สองขาได้ซ้
เออลองดูลองดูลองดู
ำลองดูไม่เสียหาย นี่นะใช้สองขานะอีกขาหนึ่งอาจจะไม่ใช้
ขายางไปเพียวเลย
เออลองดูนะ
โอ้หมุนเกินเมื่อกี้ยังหมุนอย่างดีเลยนะ
เออ
หมุนเกินหมุนเกิน
ต้องลองอีก
ไม่ตีขาด้วยขาเดิม
ไม่ตี เอาละครับ ติดว่ะ ติดว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ติดว่ะ
ติดไปเลย
เฮ้ยแล้วมันเหลี่ยมแปลกด้วยดู
อ๋อใช้สองขาไปเลย
เหลี่ยมสองขาแล้วก็คีบสองขาด้วย
ใช่ ใช่ท่านี้แหละ
ท่านี้เหรอ
ชัวร์ท่านี้แหละ
ชัวร์ไหมต้องถามพี่พนักงานชัวร์ไหมครับท่านี้ปกติเขาคีบท่าไหนกันครับ
หลายท่า
หลายท่าอ๋อมันมาได้หลายท่าใช่ไหมได้แล้ว
อ่าพี่ช้างก็โชว์เหลี่ยมแปลกไปคือท่านี้นะทุกคนใช้สองขา
บ้าบอจริงแต่ว่าพี่พนักงานก็บอกว่าได้หลายท่า
มีหลายท่าใช่มันก็มีท่านี้เนี่ยคอหนึ่งแล้วข้างหลังอย่างนี้
อืม เออ ซึ่งบอกก่อนเลยผมไม่ยอม
อะไร
เราต้องต่อเนื่อง
ต่อเนื่องด้วย
เออไม่ใช่หรอกอยากได้ตุกตุก ผมอยากรู้ว่าถ้าท่าอื่นน่ะถ้าไม่ใช่สองขาแบบเมื่อกี้แต่ว่าเราใช้สองขายางถูกไหม
ใช่ อ่าฮะ
แต่ถ้าเราคีบตรงท่าอื่นมันจะมาไหม
ลองดู
โอ้โห อันนี้ <laughs> จะเกี่ยวขาเดียวเลยเหรอ
มันหมุน หมุนเกินหมุนเกินหมุนเกิน
อ๋อหมุนเกิน คือใช้สองขาอย่างเดียวเพียวๆเลย
ลองใช้เพียวๆเลยดีกว่า
อ่า
อย่าเกิน
ฮึ
แต่เหลี่ยมขยับมาแล้วแต่แต่ขาเปลี่ยนแล้วนะเมื่อกี้ขายางมาอยู่อยู่แนวนี้อันนี้ไปอยู่อย่างนี้แล้ว
ขาเปลี่ยนแล้ว ใช่ เปลี่ยนแล้วนะ อยู่ที่บุญพาวาสนาแล้ว เฮ้ยมีติดไว้เฮ้
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ย ไม่งุ้มอ่ะ
ไม่งุ้มใช่ มันไม่เข้ารูนะ ตีขาเลย อึบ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 อ่ะฝั่งนี้
เอาละครับ พยายามจะหาท่าอื่นให้ทุกคนดูนะ
เฮ้ย
โอ้โหคุณจะเอาท่าหัวตูดเลยเหรอ
นั่น ถ้าหัวตูดไม่มา
แล้วคุณจะเอาท่าไหนเปลี่ยนตัวไหม
งั้น แนวนี้แหละดีแล้ว
เอาตรงนี้เหรอ
อ่า
ตามความคิดคุณว่าน่าจะท่านี้
แนวนี้แหละ หมุนต่อหมุนควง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 
อืมอืม เอาละครับ
ควงเสร็จมาเอาตัวนี้
ไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ยอื้อหือโดนปาก
เฮ้ย
เกือบโดนคอเกือบได้คอ
อืม เอานี่นี่นี่งุ้มเลยไหมงุ้มไหม
อืมเหรอมันตั้งแล้วนะ
งุ้มไหมงุ้มแนวตั้งไหม
แนวตั้งเลยเหรอ
ผมก็ไม่รู้อีกแล้วแหละ
แนวตั้งนะลองดูอ่าลองแนวตั้ง
เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งนี่เสียบได้ด้วยนะนี่เสียบรูได้ด้วยนะ
เออว่ะ
เออ งุ้ม
ตั้งไม่ได้
ตั้งไม่ได้เนาะ
ตั้งไม่ได้
ก็จะเหลือตัวในยังไง
เอาไหม
ติดไหมเอาสิครับ
ตัวไหน เฮ้ยเลย อ่าเริ่มจะเป็นแนวเหลี่ยมเดิมแล้วนะ
อ่าจบแล้วนะถ้าเป็นอย่างนี้นี่
เมื่อกี้เราคีบคว่ำมา
ใช่
เออ
อันนี้ได้ไหมคุณคิดว่าไง
ถ้ามันหมุนเข้ายางอย่างเดียวอ่ะมา
อ่ะก็ลอง อันนี้คือยังไม่ได้จนนะยังไม่จนปัญญาจริงๆใช่ไหม
ยังยังยัง
ไม่แน่ใช่ไหมมันอาจจะเข้าขาเหมือนเมื่อกี้ก็ได้
ต้องตีขาให้ยางไปไปหมุนไปทางนู้น
อ่าฮะ
อ่า ให้หมุนขวานะ
นะ
หมุนขวานะ
จัดไป
ขยับไปอีกนึงอ่า
อ่าฮึบ
หมุนขวาสิ
โอ้ โอ้ ย
ขาง่ายนะถ้ามียางให้คีบขานะเดินนะ
ขาดีกว่าที่สุด
ขาดีกว่าที่สุดแล้ว
แล้วไงอันนี้น่าจะไม่ได้แล้วเนาะปล่อยฮะ
เดี๋ยว เราไปเล่นตัวอื่นบ้างดีกว่ายังเหลืออีกเยอะเลยนะ
เออ แต่ว่าเราได้แล้วนะอันนี้นะก็คือใช้สองขานะ
เราได้แล้วนะ ใช้สองขา
ถ้าเราได้นะแต่ว่าพี่พนักงานบอกว่าได้
ได้ ได้ได้กันหลายเหลี่ยม
หลายท่ามาหลายเหลี่ยมนะ
ใช่
ลองดูใครได้ท่าไหนตามมาเล่นได้เนาะ
อ่ะ
ที่
ที่ BuddyLand สาขาเซ็นทรัลรามอินทรา
เซ็นทรัลรามอินทราชั้นสามนะ
ใช่แล้ว
เข้ามาจอดรถเข้ามาเจอเลยร้านจอดรถนะมาลองดูแล้วใครได้เหลี่ยมไหนบอกกันบ้าง
เจอเลย ใช่
อ่าเราจะได้กลับมาฝึกที่นี่ต่อนะครับ
ไปไปตัวอื่นเลยตุ๊กตุ๊ก
ครับ